สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ MU-X โฟร์ Wheel สอง คันนะครับผม ต้องเท้าความก่อนนะครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่แซมลงคลิป MU-X ช่วงค่ำๆเนาะสองคัน เลขไมล์หกหมื่นสามพันกับ หกหมื่นเก้าพัน เลขไมล์หกหมื่นสามพันจองไปแล้วนะครับ ติดจองไปแล้วไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ติด book ไปแล้ว แต่แซมจะบอกว่ามีช้างเผือกอีก สอง เชือก สอง คัน คันนี้ไมล์น้อยกว่าอีกนะครับผมบอกเลยแล้วรถสวยด้วยนะครับผม อย่างเจ้าคันเนี้ย สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เลขไมล์หกหมื่นสามพันแต่คันนี้เด็ดกว่าเลขไมล์หกหมื่นน้อยกว่าอีกขายเท่ากันครับ สอง คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่นะ สามพัน ซีซี โฟร์ wheel มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ ราคาค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาททั้ง สอง คันนะ แต่มีอีกหลากหลายคันให้เลือกตรงนี้อยู่ประมาณเกือบ สิบ คันตรงเนี้ยเนี่ยให้ดูที่โกดังเทพารักษ์นะ แต่แซมคัดมาแค่ สอง คันที่ไมล์น้อยสุดแล้วรถสวย จริงๆมันมีไมล์ห้าหมื่นก็ก็มีแต่รถมีตำหนิแซมก็เลยไม่ไม่ได้นำมาเสนอไม่ได้แนะนำนะครับผม เพราะของแซมจะต้องคัดให้ลูกค้าแล้วก่อนที่แซมจะถ่ายคลิปให้นะ มามาดูคันที่ไมล์น้อยก่อนกทนี้เลยนะ สี่เจ็ดเจ็ดหก นะ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้านะ ดูสีรองพื้นนะไม่เงาเห็นไหมเนี่ยไม่เงา ชัดเจนนะดูเนี่ยสวยดู sealer แล้วจิกไปดิเนี่ยสวยเลยนะ เราก็ไล่มาเนี่ยเห็นไหมฝาเดิม แก้มเดิม นี่ไอ้นี่คือเป็นเป็นน้อง inspector เนาะที่เขาตรวจเวลามีริ้วลงริ้วรอยเนี่ยเขาก็จะเคลมให้แต่เนี่ยเหมือนสีกระเทาะสีหินดีดเนี่ยไม่ต้องเก็บหรอก มันไม่ใช่สีเดิมไม่งั้นเสียของหมดนะเนี่ยเดิมเนี่ย mark เห็นไหม mark เดิมเลยเนี่ยเดิมเดิมเนี่ยเดิมนะครับหัวน็อตเดิมเนี่ยเดิมเดิมเลยนะเนี่ยเนี่ยครับเดิมแถมดูเพจเห็นไหมครับพลาสติกยังไม่แกะเลยเนี่ยเนี่ยหัวน็อตของเขาหัวน็อตของทางรีโว่ตรงแผ่นเพจต้องเป็นสีดำนะครับ เอานิ้วยื่นเข้าไปเนี่ยจะต้องไม่มียื่นออกมานะครับ จากตัวคานนะ ตัวน็อตเนี่ยต้องไม่ยื่นออกมานะนี่เนี่ยสวยเลยไหมเนี่ยสวยดูสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์ข้อมูลบำรุงรักษาเครื่องยนต์เห็นไหมเดิมๆมาปิดก่อน มาดูความหล่อแบบชัดๆหน่อยมามาดู เนี่ยสวยนะกทก็สวย ดูไฟหน้าแน่นชัดๆเลย ดูไฟหน้าเห็นไหม เนี่ยตัว daytime เนี่ย อันนี้เป็น ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ ไฟตัดหมอกเป็นหลอดไส้นะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน นุ่ม นุ่มไหม นุ่มไหม อ่า เสียงดีนะ เสียงดี มา ดูยางนิดนึงก่อน ยางปีอะไรเอ่ย ยางปีสองพัน ยางปีสองพันยี่สิบนะ คันนี้ยางปียี่สิบเนี่ย ได้ชุดสเกิร์ตรอบคันเนี่ย กันชนหน้าเนี่ยก็มาพร้อมกับเนี่ย ตัวคิ้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะ นี่ก็สีดำเงาเช่นกันเนี่ย สีดำเงาเช่นกัน นะ ส่วนคิ้วล้อก็เป็นสีดำเงานะ ยางปียี่สิบ ยางของ Bridgestone นะครับ ขอบสิบแปดนิ้วนะ เนี่ยแก้มสวยไหมแค่นี้สวยละ กระจกมองข้างอยู่ที่ไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียมเป็นผู้แบบ push start นะไอ้ไม่ใช่ เป็น smart keyless โทษทีครับ smart keyless แล้วไซจะบอกเบาะคันนี้สวยกว่าคันที่บางนาอีกดูเบาะ นิดเดียวเอง สวยเลย ปีกไม่ล้มด้วย สวยเบาะไฟฟ้า นี่ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ อันนี้จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวยกเลิกระบบ i-stop นะครับผม ส่วนตัวนี้เวลาเราลงเขาต้องการให้เครื่องยนต์มัน มีแรงหน่วงเราก็กดไปเนี่ยนะ ขับทรงขับสี่นะ เลขไมล์คันนี้ หกหมื่น นะ ของศูนย์ อีซูซุ ชัดเจนนะ ดูอีกที หกหมื่น ชัดเจน สวย ดู mark เห็นไหมหัวน็อต สวยเลย อันนี้เป็นสีดำเงานะ แล้วก็มีลายเห็นไหม ไม่ใช่ลาย เป็นเรืองแสงสีแดงๆด้วย หรูหราเชียว อันนี้เป็นเส้น เบาะหนังนะ สวยๆนะครับผม มา มาร์คสวย แน่นๆ เดิมๆ แน่นๆนะ ดูซอกก่อน เนี่ย ซอกสวยนะ เนี่ย ซอกสวยงามนะครับ มาดูคอนโซลก่อน คอนโซลอันนี้ หุ้มหนังนะ กดไปมาหุ้มหนังนะ ตะเข็บสีออกขาวๆ หุ้มหนัง ไฟหน้า ไฟตัดหมอกนะ เลขมาอีกทีหนึ่งดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ หกหมื่นสามสิบสามกิโลเมตรนะ คอนโซลกลาง อันนี้ที่ใส่อะไร เหมือนที่ใส่เก๊ะ ใส่ พวกพระก็ได้เนาะ นะ หน้าจอนี้น่าจะประมาณ แปด นิ้วได้นะ เป็นระบบสัมผัสนะ เนี่ยปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ นะแล้วก็ มีกล้องหน้าอยู่ด้านนี้อ่ะกดก่อน นะ อ่านี่คือกล้องหน้านะ ส่วนกล้องถอยเราก็เข้าเกียร์ถอย มา แบบนี้นะครับผม แล้วตัวนี้มันมีตัว Navi ให้ด้วยนะนี่ Navi ให้ด้วย Air Auto กดไปนี่ Air Auto เสียงก่อนอ่านี่ Air Auto แบบนี้นะ เกียร์อัตโนมัติสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์สปอร์ตได้นะผลักเข้ามาหาตัวก็บวกลบเหมือนจอยสติ๊กนะครับ อันนี้เป็นระบบขับเครื่องขับสอง four high four low กุญแจรีโมท สองดอกครบๆนะครับ ตรงกลางนี้ตรงที่วางแก้วสองตำแหน่งเป็นโครเมียมนะ อันนี้จะเป็นช่องอะไร ช่องเสียบ ยู เอส บี เนาะ อันนี้เป็นช่องเสียบกล้องหน้ากล้องบันทึกหน้า Push Start นะ อันนี้ เป็นระบบปรับอากาศด้านหลังนะ เราสามารถที่จะปิดหรือเปิดได้ด้วยเนี่ยด้านหน้าเนี่ยโดยเผื่อเรามาคนเดียวก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ นะ เก๊ะก็ ที่เท้าแขนหุ้มหนังเช่นกันนุ่มๆเลย นะ ผ้า ม่านบังแดดยังไม่แกะเลยพลาสติกเห็นไหม ม่านเมินต่างๆเนี่ยทั้งคู่หน้าเลยยังไม่แกะเลย นะ อ่าไฟหน่อย ที่ใส่แว่น นะ สวยเลยนะ เก๊ะก็ สองตำแหน่งมาตรฐานนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปต่อ อีกนิดนึงนะ เบาะแถวที่สองพับแยกได้นะครับเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับมาพร้อมกับจอ แอล อี ดี ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ที่ปรับในส่วนของ ปรับอากาศด้านหลังนะเปิดปิดได้ เปิดไฟได้ไหม อ่าเปิดได้เหมือนกันนะ นี่ปรับ ปรับเปิดปิดได้ แอร์สามแถวเลยนะแอร์สามแถวเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเหมือนกับตัวเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยแอร์สามตอนเลยอาจจะมืดนิดนึงเนาะแซมไม่ได้ขับออกไปนะครับผม ดู mark จากโรงงานยังอยู่เลยเห็นไหมก่อน แน่นสวยนะครับ ต่อด้านท้ายกันนิดนึง เนี่ยสเกิร์ตหลังเห็นไหม อันนี้จะเป็นไฟ ไฟตัดหมอกไหมเอ่ยลองดูก่อนไม่แน่ใจไฟตัดหมอกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็น สะท้อนมากกว่าหรือว่าไฟถอย ไม่แน่ใจเนาะตัวนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงสเกิร์ตหลังนะครับเป็นสีดำเงานะนี่ดู สวยๆเลยนะ ไฟท้ายก็สวยนะครับ อึ๊บฝาท้ายยังเป็นโช้คอัพนะครับผมไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าเป็น kick sensor นะ เนี่ยดู ท้ายสวยนะครับดูเนี่ยสวยเลย นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เนี่ยดูตะเข็บเขาสวย นะเนี่ยสวย สวยๆเลยนะ ส่วนแถวสามพับห้าสิบห้าสิบนะครับผม อืม ดึงต่อ สวยงาม อืม อันนี้ก็สวยเนี่ยสวยดีสวยเลยแหละนะครับผมเดิมสนิทนะ ปียี่สิบนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมานะ สามพัน ซีซีนะครับผม มามาต่ออีกคันนึงเดี๋ยวคันนี้จะไม่ได้ลงในเรื่องของ รายละเอียดเนาะแต่ว่าจะดูแค่โครงสร้างแล้วกัน นะครับผมนี่ ถือว่าถือว่าสวยนะครับผมสวย นะนี่ก็อันนี้พลาสติกหลุดแล้วแต่ว่าตัว mark เดิมอยู่ นะครับ สวยเช่นกัน นะ อ่าสวยงามนะครับผม มา ดูก่อน อืม มา ผิวพรรณดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เอ๊บดูยางก่อน คันนี้ได้ยางใหม่กว่านะครับปียี่สิบสามนะครับ แต่คันนี้เบาะก็ จะผ่านการใช้งานมามากกว่านะครับ เลขไมล์หกหมื่นสองพันกิโลเมตรนะ สวยงามเหมือนกันนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวดูซอกก่อนลืมให้ดูเลย สวยเหมือนกันเลย นะ เบาะมันสามารถที่จะตลบขึ้นได้ด้วยนะเพื่อให้คนแถวสองเนี่ยขึ้นแถวสามได้ง่ายๆนะ อันนี้ดูเรืองแสงเนี่ยสวยเนาะ ชัดเลยสวยดีนะครับผม ลืมลืมดึง อ่า ดูด้านท้ายนิดนึง แต่คันนี้เปลือกภายนอกเก็บงานมากกว่าคันเมื่อสักครู่นี้นะเนี่ยคันชดใช้ก็ต้องเก็บ โดนจิ้มมา สวยงาม สวยงามเหมือนกันเนี่ยสวยงามเหมือนกันเลย เห็นไหมสวย สวยๆเลยนะ เนี่ย ตะเข็บต่างๆสวยนะครับ คันนี้จะไปเร็วนิดนึงเนาะไม่ได้อธิบายฟังก์ชันเนาะเพราะว่ามันใช้งานเหมือนกัน นะครับผม อ่า สวย เนี่ยแซมชอบมากเลยพออยู่ในที่มืดเห็นไหมเรืองแสง สวยดี อืม เบาะคนนั่งก็สวยอยู่นะครับ ซอกก็สวย นะ สวยอยู่นะครับ อ่า สวย เดี๋ยวแซมลองไปปิด ไฟหน้าดีกว่า ไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้เรืองแสงเนี่ยมันเป็นเรืองแสงหรือเราต้องเปิดไฟเนาะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน อ่าเดี๋ยวลองปิดไฟก่อน อ๋อ ก็ปิดเหมือนกันเนาะ ไม่ให้เรืองแสงนะ ต้องเปิดไฟหน้าก่อน อ่า ต้องเปิดไฟหน้า โอเค รับทราบ โอเคครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ MU-X นะ สวยทั้งคู่นะ แต่ถ้าให้แซมแนะนำก็ชี้ไปคันนี้แหละ สี่เจ็ดเจ็ดหก นะ ดูผิวพรรณดูดีกว่า เบาะก็สวยกว่านะ คันนี้ เลขไมล์หกหมื่นสามร้อย นะครับ ส่วนคันนี้เลขไมล์หกหมื่นสองพันนะ ขายเท่ากันครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาททั้งคู่นะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ลองโทรมานะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะ เบอร์เดิมแน่นอน แซมมีเบอร์เดียวนะ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน ฝากไว้ด้วยสำหรับ MU-X สามพัน โฟร์ Wheel สวัสดีครับ สวัสดีครับ